แต่จริงๆแล้วถ้าหากย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ชมคะมีการเจรจาในการขายมหาวิทยาลัยหรือว่าขายสถาบันการศึกษาในภาคของเอกชนเนี่ยให้กับทุนต่างชาติเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียว
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีประมาณสักสิบที่แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยออกมาทีนี้ทางท่านปลัดอวก็พูดเหมือนเนี่ยบอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาถือหุ้นเนี่ยไม่เป็นไรนะคุณจิมมี่
อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยส่งนักเรียนมาเรียนไม่ได้เรียนอย่างเดียวมาทำงานด้วยเป็นการสวมว่ามาเรียน
แต่จริงๆแล้วไม่ได้มาเรียน
แต่จริงๆมาทำงานในโรงงานของคนจีนที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
ในช่วงที่ผ่านมามีภาคเอกชนแล้วก็รวมถึงผู้บริหารภาคเอกชนส่วนใหญ่เนี่ยออกมาขับเคลื่อนแล้วก็พูดเสียงดังกันมากยิ่งขึ้นนะคะว่าเอ๊ะรัฐบาลจะมีมาตรการอะไรหรือไม่ที่จะคอยควบคุมเรื่องของทุนจีนธุรกิจจีนที่เข้ามาดำเนินการในประเทศไทยถึงแม้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีพรบต่างด้าวปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่มีการปรับปรุงต่างๆนะคุณจิมมี่เขาก็จะมีบัญชีหนึ่งบัญชีสองบัญชีสาม
ครับ ใช่แล้ว
บัญชีหนึ่งเป็นบัญชีที่ต่างด้าวหรือว่าคนต่างชาติเนี่ยห้ามทำนะ
อา
อ่าสงวนไว้ให้เฉพาะคนไทย
ครับ
นะคะอันที่สองเนี่ยคือเป็นธุรกิจที่แบบว่าอาจจะยังไม่มีความสามารถในการแข่งขันแต่ต้องได้รับการอนุมัติจาก บี โอ ไอ
ดังนั้นก็ต้องไปขออนุญาตก่อน
นะ ใช่แล้วก็อันที่สามเนี่ยก็คือว่าสามารถที่จะเข้าทำได้แต่ว่าภายใต้เงื่อนไขหรือว่าประกาศต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีสามบัญชีถึงแม้ว่าจะมีบัญชีต่างๆควบคุมเนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆธุรกิจที่สงวนให้คนไทยจริงๆเนี่ยต่างชาติก็มาทำธุรกิจในประเทศไทยและดำเนินการตามนั้นไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะหนึ่งในนั้นที่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเป็นข่าวใหญ่แล้วก็จริงๆในช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็มีข่าวอย่างต่อเนื่องก็พูดถึงสถาบันการศึกษาโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยเอกชน
อืม
ต้องยอมรับว่าบางที่ไปต่อไม่ไหวคุณจิมมี่
ครับ
และเมื่อไปต่อไม่ไหวต้องทำยังไง
ขาย
หาคนมารับแทน
ก็ขายไปเลย
แล้วขายเนี่ยคือจะขายให้กับใครไม่ต้องต้องขายขายให้คนมีสตุ้งสตางค์มารันกิจการต่อใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องหาความร่วมมือและโดยเฉพาะความร่วมมือที่มีทุนหนาเนี่ยก็คือเป็นทุนจากต่างประเทศ
อืม
ทุนจีน
อืม ทุนจีน
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเขาเปิดเผยแล้วว่ามีสามที่ด้วยกันและนี่ก็ได้รับคำยืนยันจากทางดร.สุภชัยปทุมนากุลนะคะท่านเป็นปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอว
นี่
ท่านปลัดบอกว่า
ทุนจีนซื้อกิจการมหาวิทยาลัยในไทยมีมหาวิทยาลัยเกริก
ค่ะ
มหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ด และมหาวิทยาลัยชินวัตร
สัดส่วนเนี่ยเป็นไปตามที่มีการกำหนด
อืม
อยู่แล้วแต่ว่าสามแห่งนี้เนี่ยคือ
ไม่ได้ผิด
มีเจ้าของหรือว่าผู้ถือหุ้น
อืม
เป็นคนจีนละกัน
อ่าเอาง่ายๆประมาณนี้
พูดแบบนี้สั้นๆแต่จริงๆแล้วถ้าหากย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ชมคะมีการเจรจาในการขายมหาวิทยาลัยหรือว่าขายสถาบันการศึกษาในภาคของเอกชนเนี่ยให้กับทุนต่างชาติเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียว
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีประมาณสักสิบที่แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยออกมาทีนี้ทางท่านปลัดอวก็พูดเหมือนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องนี้เนี่ยคือเข้ามาเข้ามาถือหุ้นเนี่ยไม่เป็นไรนะคุณจิมมี่
อืม ครับ
แต่มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยส่งนักเรียนมาเรียน
อืม
ไม่ได้เรียนอย่างเดียว
ทำยังไงต่อ
มาทำงานด้วย
อ๋อ
มาทำงานด้วยหรือเป็นการสวมว่ามาเรียน
แต่จริงๆแล้วไม่ได้มาเรียน
แต่จริงๆมาทำงานในโรงงานของคนจีนที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย
อ่า หรือบางทีก็มาทำธุรกิจด้วย
เพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้และหลายๆคนบอกว่าต้องหามาตรการในการดูแลท่านปลัดบอกว่ามีการติดตามอย่างต่อเนื่องในทุกมหาวิทยาลัยนะคะไม่ใช่แค่สามแห่งเมื่อสักครู่ที่เราบอกเท่านั้น
ครับ ใช่
ประเด็นที่น่ากังวลก็คือพอเข้ามาเรียนเนี่ยมาเยอะอะคุณจิมมี่
ใช่ครับ มาเยอะมาก
เพราะเวลาขอมาอยู่นานเนี่ยเขาขอไงขอวีซ่า
เออ ขอวีซ่าเรียน
ขอวีซ่าเรียนแต่ต้องตรวจสอบว่ามีการเรียนจริงหรือไม่
ครับ เออ
หรือเป็นการแอบแฝงเข้ามาทำงาน
นั่น
รวมถึงการตรวจสอบเรื่องคุณภาพการศึกษาการใช้เงินกองทุนและความผิดปกติต่างๆเรื่องของกองทุนก็เป็นส่วนหนึ่งในเงื่อนไขของพรบสถาบันการศึกษาของเอกชนที่เขาบอกว่าจะต้องมีการจัดกองทุนต่างๆไว้ให้เพื่อเกิดเหตุเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆนอกจากนี้เนี่ยท่านสุภชัยยังบอกอีกว่า
อืม อืม มีรายงาน มหาวิทยาลัยเกริกได้ซื้อกิจการวิทยาลัยอินเตอร์เทคลำปาง เพื่อเป็นสาขาวิทยาเขตของเกริก รวมถึงมีข่าวว่ามีการซื้อกิจการของมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปางด้วย ที่จะมีการขายหุ้นให้กับนักลงทุนในจีนเช่นกัน นี่
ก็
เอาไปเป็นวิทยาเขต
เออใช่เพราะต่อต่อเนื่องไงก็จะคือก็จะเกลิกเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมี
แล้วก็จะซื้ออีกที่หนึ่ง เครือข่ายสาขา
สาขาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะคะวิทยาเขตอ่าสมมติว่าส่วนกลางเนี่ยอยู่ในกรุงเทพแล้วก็อาจจะมีวิทยาเขตเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าทีนี้มาดูค่ะท่านปลัดยังบอกอีกว่าอาจจะต้องพิจารณาถึงการใช้มาตรการคล้ายๆกับการขออนุญาตประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวนะ
วิทยาเขต ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือถ้าจะเข้ามาแล้วเปิดเพิ่ม
อืม
หรือว่าเปิดเพิ่มหรือยังไงเนี่ยจะต้องทำยังไงต้องควบคุมไหม
ต้องออกกฎระเบียบหน่อย
เออนักข่าวเราก็ถามท่านปลัดไปท่านปลัดก็บอกว่ามันก็คล้ายๆกันนะ
อืม อืม
อาจจะต้องดูเพิ่มเติมเนี่ยว่าถ้าหากมันคือถ้ามาแล้วการขอใบอนุญาตต่างๆเนี่ยมันทำได้หรือมันจะต้องมีความเข้มงวดมากน้อยแค่ไหนหรืออาจจะจับเรื่องอะไรคะจับเรื่องการให้เงินทุนด้วยคุณจิมมี่
อืม อ่า
ว่ามาบางทีอาจจะไปขอกู้ ธนาคารในประเทศไทย
อ่า
อ่ะเอาไปซื้อแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นต้องมีการตรวจสอบกลับไปเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะคะ
อะไรแบบนั้นนะครับ ต้องมีการตรวจสอบนะครับว่าอย่างละเอียดต้องมีและมีผู้ถือหุ้นที่ต้องมีคุณสมบัติตามที่กำหนดด้วยนะต้องตรวจสอบไปถึงผู้ถือหุ้นทุกคนแล้วก็ทำเพื่ออะไรก็เพื่อป้องกันว่าไม่ให้ผู้ถือหุ้นเหล่านั้นเป็นนอมินีหรือผู้ถือหุ้นแทน
ก็ยากนะ แต่ว่าอวเขาทราบเรื่องนี้แล้ว แล้วก็ทราบอย่างจริงจังแล้วนะคะ
อืม
มาตรา หกสิบเอ็ด อย่างเมื่อสักครู่ที่บอกคุณผู้ชมไปว่ามหาวิทยาลัยของเอกชนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการทำตามข้อกำหนดต่างๆที่มีการวางไว้เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
ครับ
อย่างเช่นถ้าหากเกิดอะไรเป็นแบบว่าไม่สามารถที่จะดูแลนักเรียนได้คุณครูหรือพนักงานต่างๆเนี่ยเขาบอกว่ากำไรที่ได้จากการประกอบกิจการเนี่ยต้องมาจัดสรรเป็นเงินทุนทั้งหมดคือ
อืม อืม
หก กองทุน
นั่นครับ
เป็นกองทุนทั่วไป กองทุนทรัพย์สินถาวร กองทุนวิจัย กองทุนห้องสมุดและเทคโนโลยี กองทุนพัฒนาบุคคลและกองทุนสงเคราะห์
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหลักประกันในการดำเนินงานและผู้ดูแล ดูแลผู้มีส่วนร่วมได้ส่วนเสียส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายทั้งนักศึกษาคณาจารย์และเจ้าหน้าที่เพื่อดูแลนักศึกษาและบุคลากรในกรณีที่เกิดปัญหาโดยต้องจัดสรรกำไรเข้ากองทุนตามสัดส่วนที่กำหนดเท่านั้นหกกองทุนนี้
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบด้วยว่าเรื่องของการจัดตั้งกองทุนต่างๆ สามารถที่จะทำได้ตามกำหนดหรือไม่ อันนี้เป็นเพียงแค่ภาคส่วนเดียวนะคะคุณผู้ชมที่เราเอามาให้ดูนั่นก็คือเรื่องของการศึกษา
จริงๆมีภาคส่วนอื่นๆอีกเพียบเลย
มันก็ มันจะแอบแฝงเรื่องของการเข้ามาสวมสิทธิ์เป็นนักศึกษา แต่ว่าเข้ามาทำงานแย่งงานคนไทยอันนี้ก็มีนะคะ
อันนี้ข้อที่หนึ่ง
อันนี้เป็นส่วนเดียว แต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมนอกจากสถาบันการศึกษาแล้ว กิจการอีกหลายกิจการเลยค่ะ ที่เข้ามาตั้งในประเทศไทยแล้วเป็นทุนจีนนะ
อสังหาริมทรัพย์ครองแชมป์
ไปเปิดดูเนี่ยคุณผู้ชมตกใจเหมือนกันนะ
นี่
ประเภทอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะคะทั้งหมด อันนี้แค่จดเป็นนิติบุคคลนะยังมีที่ไม่จดนะ
ครับ
จดแล้วเนี่ยคือ สี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า ราย มูลค่าการลงทุนเนี่ยถึง สองหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท
สัดส่วน สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดนะฮะ
ใช่
แล้วก็มีกิจกรรมของตัวแทนและนายหน้าอสังหาริมทรัพย์อีก เก้าร้อยยี่สิบสี่ รายมูลค่าก็ สองพันหกร้อย กว่าล้านบาท มีภัตตาคารร้านอาหารอีก เก้าร้อยสิบสอง รายมูลค่า สามพัน ล้านบาท
เอาตรงนี้ก่อน อสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีทั้งอสังหาริมทรัพย์และเป็นตัวแทนหรือว่าเป็นโบรกเกอร์
เป็นเอเจนต์เป็นอะไรต่างๆนั่นน่ะ
เออ รวมกันเนี่ยก็คือสองอันนี้อยู่ในหมวดอสังหาริมทรัพย์นะคุณจิมมี่ยังไม่รวมตรงนี้นะข้อสี่
ไปก่อสร้างด้วยไปกินหัวด้วย
ก็คือ หนึ่ง สอง สามแล้ว
อ่า
นะคะที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำได้หมด
ก่อสร้างเนี่ยเขามีถึง
ครับ
แปดร้อยแปดสิบห้า รายนะคะหรือว่ามูลค่าการลงทุนของจีนประมาณสัก หกพันห้าร้อย กว่าล้านหรือว่าคิดเป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนทั้งหมด
ครับ
อันนี้ในส่วนของอสังหา นี่มาดูภัตตาคารร้านอาหารนี่ก็ไม่น้อยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวนี้เวลาเราไปที่ไหนเนี่ย
ครับ อืม
ดิฉันก็เห็นนะว่ามันก็จีนน่ะแต่ไม่ได้ว่านะคือ
ใช่
อร่อยดีนะ
บางพื้นที่เขาเรียกมณฑลไทกัวครับ <chuckles>
จงกัว
เออมณฑลไท
มณฑลจงกัวเปล่า
เออไทกัวเขาบอกว่ามาเปิดสาขาที่ได้เรียกมณฑลไทกัวเป็นอีกหนึ่งมณฑลเราเป็นไทกัว
ไทกัว อ๋อมณฑลคนประเทศไทยใช่ไหมคนไทย
ไทไทย <laughs> อ่ะอะไร
ธุรกิจจัดนำเที่ยวก็มีนะคะอันนี้ก็สมัยก่อนก็เคยมีปัญหาเช่นเดียวกันการขายส่งสินค้าทั่วไป ได้รับค่าตอบแทนหรือตามสัญญาจ้างการขายส่งผักและผลไม้
นี่นะครับก็นำเข้ามาจากนู่นด้วยบางทีแล้วก็ขายส่งสินค้าทั่วไปก็มีนะครับแล้วก็การขายปลีกทางอินเทอร์เน็ตอันนี้เราก็จะเห็นอยู่เป็นร้านค้า
นี่แย่งงานคนไทยทำจริง อันนี้แบบว่าที่แค่จดทะเบียนนะยังมีไม่จดทะเบียนอีกนะคะ
นี่
นิติบุคคลที่ลงทุนในประเทศไทยนะคะรวมกันทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ฉันนับไม่ถูกเลยคุณจิมมี่
โอ้ท่านตรงนี้ก็ เก้าแสนแปดหมื่น กว่าล้านนะครับก็เป็นสัญชาติจีนจากทั้งหมดเนี่ยนะฮะ เก้าแสนแปดหมื่น กว่าล้านมีสัญชาติจีนอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่น กว่าล้าน
เกินครึ่ง
เกินครึ่งเป็นสัญชาติจีน
เกินครึ่งเป็นสัญชาติจีนนะคะ
นี่นะครับเออ ก็กลายเป็นว่าเนี่ยแหละครับธุรกิจที่เข้ามาบุกรุกเข้ามาทำธุรกิจอยู่ในประเทศไทยใช้คำนั้นดีกว่าแต่ว่าก็มาเบียดมาบังมาบัดบังทั้งภาคธุรกิจและก็เรื่องของแรงงานคนไทย
จริงๆไม่ได้ผิดนะไม่ได้ผิดอะไรเลยเพราะว่าจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเอ๊ะต้องมองถึงในอนาคตแล้วเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการไทยผู้บริหารคนไทยที่ทำธุรกิจอย่าง
ไม่ผิดไม่ผิด
เอส เอ็ม อี เนี่ยก็ออกมาส่งเสียงดังว่า
ครับ
ถ้าหากไม่มีการควบคุมในอนาคตมูลค่าเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่นี้
ใช่
มูลค่าเนี่ยจะเติบโตขึ้นไปอย่างต่อเนื่องแย่งงานทั้งคนไทยทำแย่งงานทั้งธุรกิจของประเทศไทยมันจริงๆมันก็เกิดการแข่งขันนะแต่ถามว่า คนไทยกับคนจีนใครค้าขายเก่งกว่ากันคุณจิมมี่
อืม ก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ก็ตอบได้อยู่แล้วนะเป็นคนจีนเพราะฉะนั้นความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยเนี่ยอาจจะสู้ผู้ประกอบการจีนไม่ได้
ว่าเป็นคนจีนอยู่แล้ว ครับ ครับ
ดั้มราคาไอติม ห้าบาทสิบบาท
อ่าเขาทำได้อะ
<laughs> ขายในห้าง
ของที่มาจากโรงงานเข้ามาในไทยผ่านอีคอมเมิร์ซเลยก็เยอะแยะ นะครับ
เพราะฉะนั้นต้องสมดุลให้ให้ดีนะคะรัฐบาลต้องหามาตรการและปีนี้ถือว่าเป็นปีที่
เอากฎระเบียบ
สำคัญกับประเทศไทยและประเทศจีนเนื่องจากเป็นความสัมพันธ์ครบรอบห้าสิบปี
ใช่ครับ
ทุกอย่างต้องสมดุลและรัฐบาลต้องเร่งแก้ไขเรื่องนี้ให้กับผู้ประกอบการไทยแล้วก็มองภาพเศรษฐกิจไทยให้ออกด้วยค่ะเอาละค่ะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการเราจะพาคุณผู้ชมไปดูความคึกคักของตลาด เอ็ม เอ ไอ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ